สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สมองสวัสดีนะครับเทียเกียรติเข้ามาติดตามรับชมบ่าวโจนัสชาแนลกับสาวสกลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้มาเลาะปลาแต่เป็นปลาหน่อไม้สาวสกลเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกจากป่าเฮ็ดมาแล้วครับเว้นว่าไปบ่ไปหาเฮ็ดเด้อครับ <laughs> ไปรอเฮ็ดมันบ่มีสาวสกลเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมก็เลยมาเลาะปลาหน่อไม้ครับว่าเชียหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงครับเพื่อที่ไปเก็บไปกินเนาะเก็บไปกินไว้หอยหน้าร้านไปขายนำพ่อแม่พี่น้องสนใจหน่อไม้ก็ทักมาได้เด้อครับผมหน่อไม้ถุงเนาะก็จะเป็นหน่อไม้โจดนะสาวสกลเนาะ
แม่นจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องที่บ่ทันเคยชิมหน่อไม้โจดก็ต้องมาลองกับบ่าวโจนะครับเด้อรสชาติเพิ่นจะอธิบายบ่ถูกต้องลองนะสาวสกลเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมเดี๋ยวบ่าวโจสิไปพาไปพาไปเบิ่งครับ <laughs> ไปหาไปเบิ่งมื้อนี้ก็พอกันในวันที่สิบหกว่ะสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับเนาะคลิปเฮามื้อหน่อไม้ก็จะมาเลาะแถวสวนบ่าวโจนี่ครับผม ไปสาวสกลเฮา
ไปจ้ะ
ลุยต่อครับหาหน่อไม้ได้มื้อนี้ออกจากป่าเฮ็ดก็ลงมาป่าหน่อไม้ต่อพี่น้องไปครับไปมันๆนะบ่าวโจเด้อครับผม
เนาะ
เสียม <laughs> รุ่นนี้บ่ใส่เสียมครับพี่น้อง
บ่ได้พูดหลังๆตอนนี้เลย
เบิ่งเมืองนอนนี่ เอามีลงไปปาด
แม่นจ้ะ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ เฮาเข้าป่าหาเห็ดเนาะเฮาเลยบ่ได้เตรียมเสียมมาเด้อจ้ะพี่น้อง เลยแวะเข้ามาเบิ่งสวน
โอ้ยหน่อไม้งามเฮงครับ
แม่นจ้ะ
ไล่น้ำตายเลย
เห็นเรือเพิ่นเอาเนาะ
แม่น
ไปพุ่นทางหนึ่ง
ครับ
เอาจ้า
ผมเสียบๆเลยนะครับนี่ โนโจน
เนี่ย
พี่น้องอยากลอง
โจดไล่ป่ะ
นี่โจดไล่ครับ
ตัดออกแม่ตัวไหนมันแก่ แล้วเราสิแบกมาเด้อเอาขึ้นคอเทิงพุ่นไอ้เจ้านัด
พี่ได้ปะ
จ้า เนี่ย เฮาก็ยังถ่ายอันนี้ให้พี่ให้น้อง
พี่น้องโอ้สุดยอด รสชาติเพิ่นสิบ่ขมนะครับ
เอาจ้า มีดก็บ่ค่อยคมปานใดมีดหาเห็ดเนาะมีดน้อย สาวสาวสุกลเอาเคลียร์เห็ด อ่า
อ่อนๆเลยนะครับนี่
แม่จ้ะไปจ้าอันนี้มันอยากยาวแน่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้ไอ้โจนาเพิ่นคอนออกจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยว
เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้พายุเพิ่นเข้าเนาะเฮาก็เลย ให้เขาป่าหาหน่อไม้แทนเด้อจ้ะ ไปสาวสกลสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึงจ้ะ เอาจัดการ
เปลี่ยนอาวุธ
หักโลดหักโลด
เอาเนาะ
จ้า นั่น ปะแปะ
เดี๋ยวนะ พี่โอ้ นอนได้หลายเนาะ
นั่นจ้ะหน่อไม้โจดลายเนาะ
ไปโจดหลาย
แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องหวาน
ต้ม ต้มจิ้มน้ำพริกแล้วก็จิ้มน้ำพริกกะปิพวกนี้เนาะ
ตัดออกแน่ จ้า
รสชาติเป็นสิแซ่บครับพี่น้อง ขันอยู่ไก่เฮ็ดถุงบ่ต้องเฮ็ดถุงครับต้มสดนี่
แม่นจ้ะ
ใส่ผ้าเด้อ น้อย
เอาด้วยจ้ะ แบบยาวแน่ละเนาะ
จ้ะ หักไว้ได้ เดี๋ยวเพิ่นบ่มีน้ำด้วยครับ
ถอยก่อน เอามีดนะเอามีดหน่อยนะ เออ
มันสิปาดได้บ่ครับ
ได้ถ้าคนยังเห็ด เอาสิ อย่าอย่าเอามีดงัดเออนั่นละค่อยจิ้มลงไปหั่นเด้ ระวังแต่มือเจ้าหั่นแหละ ได้ฮะจำมันก็ได้แล้ว เออออกแห้งได้ไหมเว้ย
เดี๋ยวเถอะนะ หน้าแดงแรงไม่ออก
น่ะอุ้ยงามๆเลยจ้ะ
โอ้ งามเลยครับ
เอาพี่นอนนึงจ้ะ แม่งกินบ่แหละ
บ่
เฮ้อแต่ว่าบ่
อู้นอน
อุ้ยนอนกินพี่น้องเอาบ่ได้ดอกจ้ะ
เป็นดูของเขาเพิ่น
นี่ได้นอนนึงนี่นี่นี่ นี่นอนนึงจ้ะนี่ เห็นอยู่บ่เอาได้อยู่บ่
พี่
เอาบ่ได้ก็บ่เอาเฮา อันนี้ อ่าไปจ้า
ฟังคุณครับ บาด เอาไปก่อนดิ
จ้าได้เอาเลย นั่นแหละสาวสกุลก็เคลียร์เคลียร์นั่นน่ะ
อ่อนเนี่ย
อุ้ยนอนอ่ะแห้งอ่อนหั่นมันเป็นนอนนั่งดินเลยแมน
เห็นปะ
เดี๋ยว แล้วตัวนั้นก่อนบ่มันสิไปไปหา
ไปเลย
กำลังผลเด้อพี่น้อง นั่น
เดี๋ยวลองของเสียบตรง
โอ้ยได้แต่ปลายบ่เท่า
จ้ะ
พี่
นี่ครับ
นี่จ้าอีกสองนอนนี่ โจทย์หิน
โจทย์มีหลายโจทย์ได้พี่น้องโจทย์หินโจทย์เนาะอันนี้โจทย์หินเด้อครับ
สาวสกุลกระพุงหูอยู่นี่แหละ
มองมองอาจจะเอื่นเอาไม้หวกถ้าเปล่าโจ
บ่
คือว่าบ่ผิดนะอาจจะเป็นตัวเดียวกัน
แม่น
ทั้งเนื้อทั้งบนเอื่นเอาไม้หวกเม่นอยู่
แม่น บ่จับคือกัน
แต่ว่าบ้านบ่าวโจสิเอื่นโจทย์หินครับเนี่ย
บ้านข่อยเอิ้นแต่หน่อไม้เด้อพี่น้องไปจ้ะ อุ้ยผู้นี้นอนหนึ่งเฮาย่างผ่านมา อือ อือ เอ้าถ่ายแล้วตัวนี่ ยังยกกล่องอยู่ <laughs> ลืมข่าว นั่น อืมเอาข้างเอาตรงใดก่อนเอาข้างนอกก่อนบ่
ข้างนอกก็
เอาข้างนอกก่อนเนาะ อุ้ยแบบงามเลย ต้มคันอยากให้หอมก็ใส่ใบเตยน้ำแน่เนาะ
นี่
บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะเพราะว่าหน่อไม้อันนี้เพิ่นหอมอยู่แล้วเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดยังบ่เคยลองก็ลองสั่งบ่าวโจนัดไปลองเบิ่งเด้อจ้ะไปต้มลองเบิ่ง
เนาะ
แม่นจ้ะ
จะเป็นแบบถุงครับ
แม่นจ้า อืม
ในลายพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ลวดลายเพิ่นจะงามนะครับ
อืมน้ำ
ความเสียบไหนแตกต่างกันออกไป
แม่นจ้า ก็สิเจาะกันเด้อพี่น้อง อืมปอแปะเลย
ไม่ถูก
โจนัดอุ้ยงามๆเลยจ้ะ
โดดเสียมดิ
เนาะ ก็บ่ไกลดอกเสียมก็ได้ประมาณกิโลหนึ่งเนี่ย คันสิเมื่อเอามันบ่สิเสียเวลาเนาะ
จ้ะ นี่
อืม กำปั้นมหัศจรรย์
อันนี้อันนี้เป็นไผ่ป่าด้วยครับ
บ่ไผป่าบ่
เมนไผ่ป่า
เออแม่นๆมันมีหนาม
หนาม ไผ่ป่าไผ่ป่าแถวสวนแถวบ้านบาวจุนายกับพอได้เก็บไปเด้อพี่น้องสนใจก็
กำลังออก
สักไปเด้อครับ
มีชาวสกลก็บ่ได้รับ อืมงามคัก
พี่น้องมักแบบแรกมักแบบถุงหรือว่า มักแบบ ไอ้ลวกพอจำหนึ่งเนาะต้มจำหนึ่งแล้วก็เอาไปต้มแกงเองก็ได้ครับ
ไปจ้าไปเบิ่งอีกหน่อยหนึงจ้า อุ้ย งามๆเลยจ้ะเอ้า อืม อืม
เดี๋ยวพี่น้องมีแต่น้ำเลย
นี่ในในในทางในข้างในก็น้ำ เอามีดมาเฉือนอีก นั่นล่ะมันจั่งสิแม่น เฉือนข้างเฉือนข้าง
เฮ้ย
เฮ้ย หักข้างมัน
เหนียวเฮ้ย
อืมความอร่อยได้มาซึ่งความลำบาก ความลำบากได้มาซึ่งความอร่อยได้นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
น่ะ แซ่บตรงนี้นะจ้า
ใส่ผ้าก่อนพี่น้อง
อันนี้คือหน่อไม้โจดเนาะ
โจทย์หินครับ
โจดหินค่ะ อันเด้อพี่น้องอีกหน่อนึงจ้าอยู่ข้างใน สูงเติบเอาหักเทิงๆโลด นั่นแปะ
นี่เฮ็ดถุงนี่มันจะสุดยอดทำไมเนี่ยพี่น้อง
แม่นจ้ะเดี๋ยวให้ไอ้โจนัสเป็นคอนกันเด้อจ้ะ หักโอเค
ชุบ
อืมข้างในก็มีเด้อจ้ะ
โอ้
หืม
เฮ้ย
สวัสดี จากดังโปกโลดพี่นอนหนึ่ง
เนี่ยเอา ใส่ลงมาเห็ดถุง
นี่จ้ะ
โอ้โห
ฟังฟังผุนกันนี่
โหหลายๆพี่น้อง
แม่จ้ะเดี๋ยวสาวสกลสิพาไปเบิ่งฟังผุนเด้อพี่น้อง ตัวนี้ออกสีชมพูเด้อนี่พี่น้องเปลือกมันเนาะ
อืม
งามๆสีนี้สีเหลืองสีเขียวสีชมพูเด้อพี่น้อง เอองามเลยจ้ะใส่ นั่นไปจ้า เลย
ไผ่ปลาได้พี่น้อง
อืมเอาเลยจ้ะ เต็มกระตาแล้วพี่น้องเดี๋ยวออกเมื่อละจ้า
เอามาหาก่อน
ไปจ้า
ครับพี่น้องครับบ่าวโจ้เคยพาพี่น้องออกจากป่าหน่อไม้ได้มื้อนี้ครับคุณเอาหน่อไม้หากอ
แม่นจ้ะโอ้ยหมานแห้งจ้ะ
มานี่หน่อไม้หลายเนาะสาวทุกคนเนาะ พี่น้องสนใจหน่อไม้ถุงหรือว่าหน่อไม้ ดองก็สั่งมาได้ครับเดี๋ยวบ่าวโจสิพาสาวสกลเฮ็ด บริการพ่อแม่พี่น้องเองครับผม
แม่นจ้ะ
สำหรับมื้อนี้บ่าวโจกับสาวสกลขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ฝนก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยละห้าวันนี้
อุ่น หมดฝ่ามั่วดินมาอีกแล้วจ้า
ปลาหน่อไม้เนาะบ่ต้องห่วง เยอะแยะครับ